แนวทางขั้นต้นของผู้ปฏิบัติที่จะเข้าถึงพุทธธรรม โดยอุบาสิกาบุญเรือน โตงบุญเติม พิมพ์เผยแพร่ในหนังสือแดนมธุรสของกรมการรักษาดินแดน ตอนนี้จะอธิบายในเรื่องพุทธคารวตาเพิ่มเติม ผู้ปฏิบัติจะต้องมีความเคารพสักการะพระพุทธเจ้าเป็นที่ยิ่งของพุทธบริษัท ไม่มีสิ่งใดที่จะประเสริฐไปกว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทรงพระคุณควรเคารพ เป็นพุทธานุสติของผู้ปฏิบัติ เพราะว่าการเคารพนับถือที่แน่นแฟ้นแล้วย่อมมีคุณอนันต์ ถ้าเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธองค์ มีความทรงจำไว้ซึ่งวินัย ไม่คลาดเคลื่อนศาสนธรรม ก็เหมือนกับพระพุทธเจ้ามาประทับให้โอวาทแก่ผู้ปฏิบัติ เพื่อประโยชน์ส่วนตนและส่วนรวม ไม่ละหลวมมัธยัสถ์ปฏิบัติตรงคงเส้นคงวา ปรารถนาจะเข้าถึงสันติให้จงได้ เพราะว่ากายวาจาใจทั้งสามนี้ ถ้ามีสามัคคีปองดองกันได้ โดยอาศัยความคารวะในพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ โดยมีหิริโอตตัปปะ เชื่อถ้อยฟังคำสอนไม่ย่อหย่อน โดยมีสติสัมปชัญญะ ทำกิจธุระส่วนตัว เพื่อละโลภโกรธหลง จะต้องหาจตุรงค์ไว้สู้รบให้ครบถ้วน ใช้ศรัทธาเป็นทัพหน้า ปีกซ้ายขวาคือสติสัมปชัญญะทั้งสองข้าง ให้ปัญญากับอธิวาสนขันติเป็นแม่ทัพใหญ่ กองเสบียงคืออุตสาหะ วิริยะเป็นกองแพทย์ เจตสิกกับอายตนะเป็นกองสื่อสาร ส่งข่าวให้ทหารหน้า รบกับตัณหา พวกกองทัพโจรที่จะมาปล้นทรัพย์ภายในของเราไป ถ้าผู้ใดอยากจะรบชนะ ก็ต้องมีคารวะและบารมีทั้งสามสิบทัศเป็นกองหนุน ถ้าไม่ขาดเสบียงเหล่านี้ ท่านที่ทำสงครามกับกิเลส ก็อาจได้ชัยชนะกับพญามาร คือโทสะราคะตัณหา ทั้งสามทัพนี้ ถ้าผู้ที่อยู่ในนครของพญาจิตรราช ซึ่งเป็นทัพหลวง มิได้ล่วงมรรคา ออกไปหาข้าศึกภายนอก เพียงแต่ตั้งมั่นอยู่ และเตรียมทัพหมั่นสวนสนามไว้สู้สงคราม เมื่อยามศึกภายนอกมารุกราน จะได้สังหารไพรีด้วยแก้วสารพัดนึก คือปัญญาโลกุตละ ลบศึกด้วยบารมีสามสิบทัศ ฝึกหัดไว้ให้ครบถ้วน เพื่อพิทักษ์สันติราษฎร์ของพญาจิตรราช ให้ปลอดภัยทั่วขอบขันธสีมา อย่าให้แตกสามัคคีกันได้ในพระนคร หมายถึงนครคือกาย ถ้าผู้ปฏิบัติไม่ฝึกหัดทั้งกาย วาจา ให้เป็นสัมมาทิฏฐิแท้ โดยความแน่วแน่แล้วต้องชนะ เพราะมีคารวะต่อพระรัตนตรัย ต้องฝึกใจให้ได้ตามข้อปฏิบัติ ทั้งคฤหัสถ์บรรพชิตจึงจะไม่ผิดหลัก เว้นไว้เสียแต่ผู้ที่มีใจไม่แน่นัก ไม่ตัดรักตัดโกรธจะโทษใคร เพราะใจแตกสามัคคี ไม่มีคารวะต่อพระบรมศาสดา หาว่าล้าสมัย ทำไมไม่นึกว่าพระวินัยยังอยู่คู่ศาสนา พระบรมศาสดาบัญญัติไว้แทนพระองค์ ดูแต่พระสงฆ์สมัยนี้ยังมีศาสนธรรม ถือสองฝ่าย มีทั้งธรรมยุตทั้งมหานิกาย ท่านจะเลือกปฏิบัติได้ทั้งสองทาง ที่แท้ก็อย่างเดียวกัน แต่สมัยปัจจุบันนี้ยังมีวัฒนธรรมและศีลธรรม และสังฆสภาน่าเลื่อมใส เพราะพระสงฆ์ไทยจัดระเบียบได้เรียบร้อย ไม่ต่ำต้อยน้อยหน้านานาชาติ นับได้ว่าพระสงฆ์ไทยยังมีปราชญ์ฉลาดบริหารการศาสนา แทนพระบรมศาสดา หมั่นศึกษาเล่าเรียนเพื่อสืบต่อพุทธศาสนา มีสติกับทั้งปัญญาเพื่อหวังก้าวหน้า จึงได้จัดสังฆสภาไว้คล้ายกับประเทศไทยที่มีนายก และรัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นประมุขผิดกันแต่สมเด็จพระควันไม่ได้ประทับเป็นประมุขของศาสนา แต่ก็มีพระพุทธรูปเป็นประมุขของศาสนา พร้อมทั้งศาสนธรรมครบถ้วน ควรแท้สาธุชนพุทธบริษัท จงมีความไม่ประมาทเถิด ที่ได้รูปมนุษย์นี้เป็นลาภอันประเสริฐ เร่งเพียรไปเถิดทั้งทางโลกและทางธรรม ประกอบทั้งศีลธรรมและวัฒนธรรม แต่เขาสอนนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมถึงชั้นอุดมศึกษา ต่อไปปวงประชาจะไม่เดือดร้อน เพราะคารวะคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของชาวไทย ต่อไปนี้จะมีแต่ความเกษมสำราญชั่วนิรันดร์ ดังกับพรของพระสงฆ์ที่จำนงให้ได้ไว้แทบทุกบ้าน คือ เช่นทำบุญขึ้นบ้านใหม่ โดยมากมักจะนิมนต์พระสงฆ์ไปให้พรของพระบรมศาสดา ตลอดจนกระทั่งจตุรพิธพรทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละ เป็นพรที่ให้ผู้รับมีความเกษมสันต์ตามพรนั้นตลอดไป เพราะไทยซื่อตรง ซึ่งต่อไปนี้จะได้นำชาดกมาเล่าให้ฟัง พอเป็นอุทาหรณ์สักเรื่องหนึ่ง ในสมัยพุทธกาล มีอุบาสิกานางหนึ่งมีความเศร้าโศกมาก โดยที่สามีของนางได้ตายไป นางเที่ยวหาหมอทุกตำบล เพื่อจะรักษาสามีของนางให้ฟื้นขึ้นมาก็หาไม่ได้ ในที่สุดนางวิ่งเข้าไปในที่ประชุมสงฆ์แล้วถามว่า ข้าแต่ท่านอริยสงฆ์ทั้งหลาย สามีของข้าพเจ้าตายไป จะมีทางใดที่จะรักษาให้ฟื้นขึ้นมาได้ พระโมคคัลลานะ จึงแนะนำว่าจงไปทูลถามพระพุทธเจ้าเถิด บางทีพระองค์จะรักษาได้ หญิงนั้นรีบไปเฝ้าพระบรมศาสดา กราบทูลขอให้ทรงรักษาสามีของนาง โดยที่ไม่มีหมอที่ไหนรักษาได้ พระโมคคัลลานะได้แนะนำให้เกล้าหม่อมฉันมาขอให้พระองค์ โปรดทรงพระกรุณารักษาสามีของหม่อมฉันฟื้นขึ้นด้วยเถิด พระบรมศาสดาได้สดับดังนั้นแล้ว จึงพูดปลอบโยนให้นางบรรเทาความเศร้าโศก แล้วแนะนำให้นางไปเที่ยวหาเมล็ดพันธุ์ผักกาด มาทำยารักษาสามีของนาง แต่ต้องให้ได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านที่ยังไม่เคยมีใครตายเลย นางได้ทราบดังนั้นก็มีความดีใจมาก ทูลลาไปเสาะหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดในชนบทแถบนั้น ชาวบ้านต่างก็เต็มใจจะให้พันธุ์ผักกาดที่ตนมี แต่เมื่อนางถามว่า ในบ้านท่านเคยมีคนตายหรือไม่ ก็ได้รับคำตอบว่า เคยมี ปู่บ้าง ย่าบ้าง หรือพี่น้องบ้างตาย เมื่อนางเที่ยวหาจนอ่อนใจ ไม่ได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดตามปรารถนา จึงระลึกได้ว่า พระบรมศาสดาประทานคำสอนให้นางแล้ว ว่าทุกคนต้องตาย เมื่อนางได้สติพิจารณาไปพิจารณาไป ก็เกิดความรู้ขึ้นภายใน จึงกลับไปเฝ้าพระบรมศาสดา ฟังพระธรรมเทศนา เลยได้อรหันตผลในวันนั้น เพราะนางได้มีคารวะในคำสอนของพระพุทธองค์ จึงได้ผลถึงปานนั้น ในสมัยปัจจุบันนี้ พระธรรมคำสอนก็ยังไม่คลาดเคลื่อน พระอริยสงฆ์และพระสงฆ์สาวก ได้ยกสังคายนาไว้ครบถ้วน สมัยนี้มีพระไตรปิฎก ก็เท่ากับยกสังคายนาอยู่แล้ว จึงไม่ลำบากแก่ผู้ปฏิบัติเท่าไรนัก ถ้าปฏิบัติจริงๆ ต้องได้ผลไม่มากก็น้อย โดยความเพียรและไม่ประมาทก็จะได้ผลสมควรปรารถนา ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ดังเช่นนางในชาดกที่ยกมากล่าวแล้ว ซึ่งได้ผลจากการฟังคารวะ และพิจารณาปฏิบัติตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลายที่มีความศรัทธา และคารวะในพระพุทธองค์ จงมีความสำเร็จผลทั่วหน้ากันเทอญ ขอความสวัสดีจงมีแก่ทุกท่าน บุญเรือน โตงบุญเติม